อันนี้แล้วคุณพ่อ เราเอาพื้นนิทานไหนกะลำมาหลายแล้วหลายแนวจนสิแหลก เรื่องใหม่ๆแปลกๆพิสดารนอนคนมาจนล้นทุกนิทาน ผู้จังนึงมักเรื่องน้ำพื้นบ้านนิทานแม่พวมหิตหลายอาจารย์ได้คนคิดแข่งประชันขันธา นิทานเก่าเดิมดาเรื่องกูรู้นางอัวหรือจำปาท้าวกำท้าวตักแตนหมูคำหรือกำพาไก่แก้วสีทนท้าวขัดธนา ละเรื่องเก่าๆมีคติลึกล้ำแต่แฟนบ่สนใจเรื่องลิ้นทองสินใส กะตายคำเห็นโอ นิทานพระบรมศาสดาลงใส่สุริวงศ์นกกระจอกหานิทานมาออกวิทยุแต่ละครั้งจนหัวหน้าปวดกระมอง สำหรับในเรื่องนี้ฟังไปเบิ่งเด้อพี่น้องรับรองว่าบ่ผิดหวัง บทคมข้างในทั่ว ปวง ละเมอเจ้าวินมา ละพอทำใจนำมาพิวันธนาน้อมโยติกาขอลาก่อน ละคอยฟังต่อบทตอน ขนานน้ำบอกสื่อแล้ว จังเดินเรื่อง ต่อนิทาน หวานเลืองเลือง แฟน หมอลำ ครับขอบคุณครับ